สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่บ้านท่าทองตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยมาดูเขา ล้างละมุดนะคะหลังจากเขาเก็บละมุดจากต้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ล้างน้ำหนึ่งมาแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเขาก็เอามาใส่เข่งอย่างนี้นะคะใส่เข่งที่นี่มาส่งที่นี่ที่นี่เป็นแหล่งรับซื้อ ที่นี่เป็นแหล่งรับซื้อนะละมุดที่แหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเขาจะนำมาล้างนะมาล้างที่นี่นะคะ อันนี้บรรจุได้6นะ6เข่งนะคะ6เข่งเนี้ย6เข่งเข่งหนึ่งก็25กิโลนะแล้วคนที่ยกขึ้นจะต้องมีพละกำลังอย่างมากเลยนะคะ เนี่ยยกใส่นี่นะล้างอยู่ประมาณ5นาทีเพื่อให้คั่วและขี้ไคลมันน่ะนะขี้ไคลที่จับข้างลูกมันดำๆแบบเนี้ยนะคะดำๆอย่างเงี้ยกระดำกระด่างอย่างเงี้ยฮะให้สะอาดเกลี้ยงนะให้สะอาดเกลี้ยงเลยนะฮะให้สะอาดเกลี้ยงเหมือนอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ผ่านเครื่องคัดขนาดนะผ่านเครื่องคัดขนาดซึ่งจะมีประมาณ5ขนาดนะมีขนาดเล็กขนาด กลางขนาดใหญ่ขนาดพิเศษขนาดจัมโบ้อะไรลักษณะนี้นะคะอยู่ที่นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งนะ เป็นที่คัดขนาดเห็นไหมถ้าจัมโบ้ยักษ์ๆเลยก็จะอยู่ที่นี่นะคะ จะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วก็ไล่ลำดับลงไปนะคะ ไล่ลำดับลงไป ใหญ่พิเศษกลางเล็กก็แล้วแต่มีอยู่5ขนาด5ไซส์นะคะอันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะบนเครื่องคัดขนาดที่นี่นะคะ เนี่ย นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทำงานตรงนี้ได้จะต้อง มีพละกำลังที่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวเราดูเรื่อยๆนะคะเขากำลังจะลำเลียงนะคะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็น ละมุดที่คัดขนาดเรียบร้อยนะคะมีทุกไซส์นะคะ ประมาณ5ไซส์ค่ะผู้ชมค่ะประมาณ5ไซส์นะที่คัดขนาดเสร็จแล้วก็มาที่นี่ ก็จะมาให้ผึ่งให้แห้งสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ลม โกรกพัดแห้งสักนิดนึงให้เปลือกแห้งว่างั้นเถอะนะคะไม่มีน้ำนะไม่มีความชื้นติดมากนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่คัดเนี่ยมันมีละมุดที่สุกมากใช่ไหมคะสุกมากก็จะอยู่ในเข่งตรงนั้นน่ะเพราะนั้นใครอยากกินละมุดสุกๆนะคะ มากินมาเลยนะคะมาได้เลยนะคะเนี่ยเราดูนี่นะคะเดี๋ยวได้ดูตรงเขาแพ็คนะคะตรงเขาแพ็คตัวเนี้ยนะคะเนี่ยนี่ละมุดที่คัดขนาดจากเครื่องนะคะ เขาก็จะแพ็คมาตรงนี้ก็จะมีพนักงานคัดอีกครั้งหนึ่งบางทีอาจจะมีลูกที่ว่าไม่ได้ขนาดหรือเป็นละมุดที่สุกแล้วเนี่ยนะคะหรืออาจจะเขียวแล้วเนี่ย นะ เขียวคือดูไม่ดีนะคะไม่อยากให้ผู้บริโภคทานนะคะเพราะเวลาไปส่งถึงมือผู้บริโภคเนี่ย ก็จะได้ละมุดที่ไม่แก่คือไม่สุกอ่ะแล้วก็ไม่หวานเงี้ยก็เสียชื่อ แม่ค้าหมดเลยนะคะเสียชื่อแม่ค้าหมดเลยอันนี้ตัวคัดส่วนที่บางทีก็ลูกสุกติดมากันเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเค อันนี้เขาก็จะบรรจุเข่งหนึ่งเนี่ยนะคะ28กิโลนะ28กิโลนะ ก็หักแล้วก็เหลือประมาณ 25 กิโลนะคะเพราะเข่งเราหนัก 3 กิโลนะคะเสร็จแล้วพอได้ครึ่งลังอย่างเงี้ยเขาจะเอาแก๊สใส่2แพ็คนะคะ2ห่อนะ อันนี้เป็นแก๊สอะเซทิลีนนะคะที่สำหรับบ่มละมุดนะคะบ่มละมุดให้สุกนะคะ ละมุดที่สีสวยเสมอเนื่องจากเขาย้อมสีนะคะย้อมสีแบบไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ ถ้าให้ปลอดภัยที่สุดคือผู้บริโภคจะต้อง ปอกกินอ่ะไม่กินทั้งเปลือกนี่นะคะให้ปอกกินนะ อันนี้เป็นรุ่นแล้วแต่ที่เรียกกันเนาะเชียงรายก็เรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ พิษณุโลกก็เรียกอีกแบบหนึ่ง ขอนแก่นก็เรียกอีกแบบกรุงเทพก็เรียกคนละอย่างนะคะเป็นจัมโบ้เป็นพิเศษหรือเป็น ยักษ์นะคะเป็นหัวเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่มันก็คือละมุดเหมือนกันนะคะอันนี้พิเศษเนาะ ขนาดพิเศษโอเคนะคะ เห็นไหมฮะ เร็วมากแข็งแรงมากนะคะโอ้ยก28กิโลนะคะไม่ธรรมดา ท่านจะลองยกไหมคะไหวไหม <laughs> ไหวไหมแค่เดินก็ยังไม่ไหวใช่ไหม เพราะนั้นไม่ต้องยกนะคะ ดูเฉยๆเราดูอีกนะเรามาดูตรงนี้ครั้งหนึ่งนะคะหลังจากเขา อะไรนะคะเขาย้อมเสร็จแล้วเขาล้างเสร็จแล้วเขาก็จะมาใส่ เอาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาจะมาใส่เนี่ยใส่เข่งตัวนี้นะคะใส่เข่งแต่ละเข่งอย่างเงี้ยนะ ใส่เข่งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาย้อมสีผ่านการย้อมสีแป๊บเดียวนะคะเหมือนฝันเลยอ่ะแป๊บเดียวก็ยกผ่านไปนะคะยกผ่านไปเห็นไหมละมุดตอนแรกที่ยังไม่ย้อมก็จะเป็นสีแบบนี้ท่านผู้ชมคะออกเหลืองๆนะคะ พอย้อมก็ออกสีเข้มหน่อยนึงคือผ่านอ่ะอยู่ประมาณสักนับสักกี่นาทีอ่ะ1 นาทีมั้ง นะดูแล้วนะคะโอเคนะคะ สีละมุดจะต่างไหมฮะจะต่างเนาะ จากที่สีแบบนี้นะท่านผู้ชมสีออกเหลืองๆเนาะ บางคนไม่ชอบไงอยากได้สีแดงๆสักหน่อยเขาก็จะย้อมให้ถูกใจผู้บริโภคมากๆเลยนะเอาใจคนกินมากๆอันนี้เป็นละมุดที่สุกนะคะผู้ชมคะ สุกจากต้นหรือสุกจาก หลวงหูหลวงตาคนเก็บก็จะใส่มานะฮะทีนี้ละมุดตรงนี้ก็จะมีการคัดขนาดโดยเครื่องที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะมีการคัดขนาดเห็นไหมฮะก็จะร่วงลงมานะถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ใหญ่สุดนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ละมุดก็จะไหลมาตามช่องนะตัวเองอยู่ล็อกไหนก็จะลงตามนั้นนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ว่านอนสอนง่ายมากๆเห็นไหมคะ ลงล็อกไข่ล็อกมันเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมฮะ ลงล็อกไข่ล็อกมันเลยโอ้ดูแล้วเพลินตานะดูแล้วเพลินตามากนะ สวยนะคะ ลายหูลายตาแต่ถ้าทำจริงหนักนะคะเขายกแต่ละคนโอ้โหเก่งมากเลย น้องผู้หญิงก็เก่งมากสามารถยกเข่งละมุดได้เนี่ยนะไม่ธรรมดานะคะ น้องเข่งหนึ่งนี่กี่โล ถ้ารุ่นนี้ เข่งนี้นะ35 โล อ๋อ 15 กิโลต่อเข่ง15 กิโลก็ยกไม่ไหวค่ะ เพราะนั้นดูเฉยๆเอาแค่ตาดูนะฮะ5 กิโลก็ยังยกไม่ไหวนะคะเนี่ยดูที่เนี่ยอือฮะ โอเค เราดูเราก็จะน่าจะผ่านกันที่ตรงนี้เนาะจะฝากท่านผู้ชมไว้ตรงนี้เหมือนฝันที่แนะนำเสนอนะคะมีสิ่งดีๆเล็กๆเนาะเรามาถ่ายทำYouTube นะ ของเหมือนฝันที่แน่ที่บ้านท่าทองตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะทำไปก็เพลินไปเพราะเราไม่ได้ยกไงเราไม่เหนื่อยไงแต่น้องๆเขาเหนื่อยมากต้องยกต้องใช้แรงมากเลยนะคะ ทำเหนื่อยมากๆนะคะเนี่ยเราดูแล้วเพลินอะ เพลินตาน่ะแต่ความเหนื่อยมันอยู่ที่น้องเขาไง <laughs> หนักก็หนักนะคะ เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ เขาจะปั่นอยู่ที่นั่นอะประมาณ5 นาทีนะท่านผู้ชมเขาจะปั่นอยู่ในเครื่องล้างเนี่ยนะประมาณ5 นาทีนะคะจนขี้ไคลมันอะหลุดออกมาหมดนะคะ จนขี้ไคลเขาหลุดหมดเห็นไหมฮะก็จะเป็นระบบมอเตอร์หมุนนะคะ โอ้เดี๋ยวนี้เขาเก่งนะแต่ก่อนเขาล้างแบบใช้มือล้างในกระทะ ใบบัวขนาดใหญ่หรือกระมังทุกวันนี้ไม่แล้วค่ะใช้มอเตอร์อย่างเดียวทุ่นแรงเยอะนะคะเพราะถ้าทำเป็นอุตสาหกรรมแบบนี้ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ถึงจะทันผู้บริโภคนะคะถ้างั้นก็ผู้บริโภคก็ไม่ได้กินอ่ะพูดง่ายๆถ้าจะมัวล้างทีละลูกเหมือนสมัยโบราณเนี่ยคงยากนะคะ อันนี้ก็เป็นไงฮะเป็นสีเคมีนะคะแต่ไม่ถึงขั้นอันตรายเพราะเราใส่แค่ทำให้ สีจับเปลือกละมุดแค่นั้นเอง ตรงนี้เป็นละมุดที่สุกนะคะเขาก็จะคัดออกส่วนหนึ่งบางส่วนก็สามารถจะติดปนไปที่นู่นนะคะ ก็ไปคัดอีกรอบหนึ่งนะบางทีมันมีไซส์ที่แบบนะ รีบลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลุดมานะคะ แต่เขาก็ไปคัดอีกครั้งหนึ่งนะคะคัดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคัดอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคัดกันจนมือเป็นวินเลยเนี่ยแมงวันจับไม่ทันเลยนะคัดจนมือสารวินเลยเห็นไหมฮะคัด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  มือต้องเร็วด้วยคัดปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นไง อันนี้ล้างแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่ล้างนะยังไม่ล้างยังไม่ลงถังนู้นนะคะอันนี้รอการล้างนะ รอการล้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ใครจะมาสมัครใครจะมาสมัครเป็นพนักงาน ล้างละมุดก็เชิญนะคะทั้งล้างทั้งคัดได้หมดนะ แต่นี้ขอบายขอสละสิทธิ์นะไม่มีความสามารถมีแต่สามารถในการพูดถ้าให้ทำรู้สึกจะทำยากมากๆนะคะสวยมากเลยสวยมากละมุดสวยมากละมุดที่ท่าทองนี่ฮะบ้านท่าทองตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกนี่สวยมากนะหวานกรอบอร่อยเป็นละมุดกรอบนะฮะหวานอร่อยทุกลูกนะฮะเพราะผ่านการคัดอย่างดีแล้วนะคะถึงจะส่งถึงมือผู้บริโภคนะคะ เข่งหนึ่งก็เป็นไงฮะ28 กิโลหักแล้วก็จะเหลือ25 กิโลนะคะ เนี่ยก็จะใส่แบบเนี้ยนะคะ นะคะช่าง เห็นไหมฮะ แล้วก็จะบรรจุแบบนี้นะ กลางกล่องจะใส่แก๊สพวกนี้ไป2แพ็คนะคะ2ห่อ แล้วก็จะบรรจุนี้นะฮะใส่ใบตองเพื่ออะไรฮะ
ให้มันสดมันสดมันสุกดี
อ๋อให้มันให้เพิ่มอุณหภูมิความร้อนขึ้นเพื่อจะได้สุกเร็วขึ้น
เออใช่
ทันใจคนกินเนาะ คนกินแล้วเมื่อไหร่จะสุกอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเค เห็นไหมฮะเอาใบตองใส่เพื่อเพิ่มอุณหภูมินะเพราะของสดๆพอใส่แล้วก็จะเพิ่มอุณหภูมิได้ก็จะเอาใบตองใส่1แผ่นนะ1ชิ้นนะฮะแล้วก็เอากระดาษห่อนะเพราะนั้นแต่ละกล่องก็จะมีเหล็กเทินเพราะนั้นจะไม่ช้ำนะคะท่านผู้ชมคะจะไม่ช้ำ นะเพราะนั้นใครมาเลยนะคะมาเท่าแก่น้องอยู่นี่ก็มีลูกน้องเต็มบ้านเลยลูกน้องฝ่ายชายอยู่ที่นู่นนะคะทำงานตามคำสั่งนะคะรับเงินเดือนกินฟรีอยู่ฟรี รับเงินเดือนแล้วแต่จะได้ใช่ไหม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะเหมือนฝัน channel ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแกก็เอาไปกินบ้างนะ